ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม
วันที่ 8 ธันวาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 8 เจาะ 80 82 และ 85 ชุด 3 ตัว 285 และ 180
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ